แบบเป็นคนสูงอายุแต่ว่าปกติยังไม่เคยออกกำลังกายเลยอ่ะเขาจะมีความแบบกลัวเหมือนกังวลแบบนี้ค่ะ
กังวลครับกังวล
เราจะบอกเขายังไงว่าเออการออกกำลังสร้างกล้ามเนื้อมันดียังไง
อืมผมมักจะให้เหตุผลว่าจริงๆแล้วกระดูกมันเหมือนเหล็กเส้นกล้ามเนื้อเหมือนปูนในตัวตึกถ้าเกิดมันมีแต่เหล็กเส้นเนี่ยน้ำหนักมันจะไปลงที่เอ็นจอยข้อต่อหมดถ้าเกิดมีปูนมาอุ้มไว้อะมันคือส่วนที่รับน้ำหนักตัวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเริ่มจากการที่สร้างกล้ามก้นต้นขาแล้วก็ลำตัวได้มันก็จะดี
เพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มจากก้นต้นขา
ต้นขาหลังแล้วก็ลำตัวหน้าอกอ่ะให้สี่ส่วน
โอ้ก็คือคอ
ทั้ง core body ครับ ใช่ครับ
core body เลยเดี๋ยววันนี้จะให้คุณออฟอ่ะช่วยบอกว่าท่าที่แบบ train พี่ๆเขาอ่ะลองทำให้ดูหน่อยว่าปกติแล้วเขาเล่นอะไรกันยังไงแบบไหนบ้างเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับคนที่ดูอ่ะไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยออกกำลังกายประมาณนี้ได้นะแล้วก็ได้เห็นผลดีด้วย
ได้ครับ
พี่ตาสวัสดีค่ะคุณออฟพาพี่ตามาเลย
สวัสดีค่ะ
พี่ตาก็คือเป็นรุ่นน้องในการ train ของพี่จิ๋มพี่ตาอายุเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบค่ะ
เจ็ดสิบยังแบบว่าฟิวฟ้าอยู่เลย
โอ้
จุดเริ่มต้นในการออกกำลังเริ่มมาจากอะไรคะ
ไหล่ติด แล้วพี่ก็ไปหาหมอกายภาพ
ค่ะ
ไหล่แบบยกไม่ขึ้นเลยนะ หมอก็ทำให้บอกว่าโอเคแล้วถ้าหายดีแล้วออกกำลังกาย
ไปออกกำลังเดี๋ยววันนี้พี่ตาจะต้องเป็นนางแบบให้จ๋าห้าท่านะคะสำหรับคนที่ออกกำลังเองที่บ้านก็ได้ท่าแรกนี่คือท่าอะไรคะ
ค่ะ
เออเป็นกึ่งกึ่ง squat ครับ
จะใช้เก้าอี้นี้
เป็น half squat โดยธรรมชาติแล้วอะถ้าเกิดคนสูงวัยอะด้วยน้ำหนักตัวเพียวๆลงไปอะมันจะหนักเกินไปแต่ว่าผมต้องการจำนวนครั้งถ้าเกิดทำถูกท่านะครับจุดสังเกตคือเราจะรู้สึกหนักแค่ต้นขาหลังเราจะไม่รู้สึกหนักที่ต้นขาด้านหน้าให้น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่แกนลำตัวแบบนี้มันจะช่วยประคองกระดูกสันหลังได้ดีครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกันอ้าวไปเอออย่างเงี้ยมันเป็น
อ๋อ ค่ะ อืม
full squat เงี้ยซึ่งอาจจะไม่ได้เหมาะกับคนวัยนี้อย่างน้อยๆต้องทำให้พี่ตาไม่รู้สึกตัวก่อนในช่วงแรก
อ่า ค่ะ เป็นไงบ้างคะตรงไหน
เบาๆอ่านั่งนะคะ
เบาๆไปเดี๋ยวลง
นั่งดีๆนะลูก ไม่ไม่ไม่พี่แบบเบาๆ
ท่าที่สองค่ะท่านี้คือ
ท่า back lunge นะครับเป็นพื้นฐานการก้าวฝึกจากก้าวไปข้างหลังก่อนควรจะยกมือขึ้นมาด้วยเพื่อใช้เป็นส่วนระยางในการประคองนะกล้ามเนื้อก้นต้นขาแล้วก็ช่วงลำตัวเราจะฝึกในการประคองกระดูกสันหลังไปอ่ะพี่ตาโชว์ skill ยกขาด้วยอึ๊บ พอเวลาที่เรายกขาขึ้นนะครับมันจะฝึกกล้ามก้นด้านข้างพอเวลาที่แบบเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยก็จะป้องกันการล้มได้ดีเวลา train คนสูงวัยอ่ะอยากให้รู้สึกว่าถ้าเขาป้องกันการล้มได้หนึ่งครั้งมันจะดีมากๆเลยครับ
ป้องกันอุบัติเหตุในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ
แบบอย่างคุณพ่อคุณแม่เราก็กลัวล้มเนาะท่าที่สามค่ะ
ใช่ใช่
side lunge นะคะใช้ดัมเบลด้วยหนักเท่าไหร่คะ สองจุดห้า กิโล
เล่นกับดัมเบลมันเล่นง่ายกว่านะครับเพราะมันมีศูนย์ถ่วงแล้วมันมีแรงส่งแรงรับออกแรงจากซ้ายไปขวาผ่านแกนกลางลำตัวอึ๊บหายใจเข้าออกแรงส่งหายใจออกปุ้ง
ดูไม่เหนื่อยเลยด้วย <laughs> ท่าที่สี่นะคะท่านี้คือ Bird Dog
มันจะได้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าโฟกัสที่การสร้างกล้ามเนื้ออาจจะไม่ได้มากแต่ว่ามันจะส่งผลให้กล้ามเนื้อที่ใช้ให้ความมั่นคงของร่างกายแข็งแรงขึ้นพยายามให้ความรู้สึกว่าเราออกแรงแบบยืดลำตัวตรงนี้ออกจากกันไว้อะครับ
ท่าที่ห้า Glute Bridge ค่ะ
ค่อยเกร็งหน้าท้องยกสะโพกขึ้นขมิบก้นขึ้นนะครับง่ายๆอ่ากดสะโพกลงอึ๊บออกแรงส่งจากต้นขาสองโฟกัสไปที่กล้ามก้นต้นขาหลังวางเท้าไกลกว่าปกติผมว่าเริ่มจากท่านี้ง่ายๆเพราะมันปลอดภัยอะครับโอกาสที่หัวเข่าจะเลยปลายเท้าไม่มีโอกาสที่หลังจะแอนไม่มี
เก่งมากขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไม่มีความรู้สึกเหนื่อยเกิดขึ้นเลยที่บ้านออกกำลังกายกันไหม
ลืม แต่ ดูแลพ่อก็ออกกำลังกายแล้วค่ะ <laughs> มีคุณพ่ออายุเยอะแล้ว
แข็งแรงอยู่ไหมคะ
เก้าสิบเจ็ดเป็นเด็กน้อยแล้วค่ะ <laughs> พี่ก็เลยต้องแข็งแรงใช่
ต้องดูแลก็เลยต้องแข็งแรงอยากให้พี่ตาฝากให้กับคนที่แบบเริ่มมีอายุเยอะแล้วแล้วยังไม่ได้ออกกำลัง
พี่อยากให้ทุกคนออกวันละสามสิบนาทีก็ยังดีเพราะอย่างน้อยเนี่ยเราได้ตัวเราและถ้าเราล้มหรือมีอุบัติเหตุเนี่ยตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยค่ะ
ดีเลยนะคะแข็งแรงแบบพี่ตานะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ